สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเรียวตะวันตึงตระกูลในช่วง Biz Life เช่นเคยนะครับและในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงาน Maybelline New York ครับซึ่งเป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์สินค้าใหม่แป้งผสมรองพื้นภายใต้คอนเซ็ปต์ที่มีชื่อว่า The Change Over สวยเตะตาจนแบรนด์เครื่องสำอางระดับโลกอย่าง Maybelline New York Makeup Sponsor หลักอย่างเป็นทางการของ New York Fashion Week คว้าตัวนางเอกญาญ่า อุรัสยาสเปอร์บันมานั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดครับ พร้อมชวนสาวไทยมาเปลี่ยนเลย โชว์ผิวสวยมั่นใจได้ตลอดวันกับแป้งผสมรองพื้นสูตรใหม่ดีกว่าเดิม Maybelline Clear Smooth All in One เอส พี เอฟ สามสิบสอง พี เอ บวกบวกบวกที่สุดของแป้งที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการไว้ในหนึ่งเดียว และให้ได้มากกว่ากับ สาม ประสิทธิภาพเด่นที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าเดิม โดย Maybelline ได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้คอนเซปต์ The Change Over และต้อนรับพรีเซนเตอร์คนใหม่เข้าสู่ครอบครัว Maybelline อย่างเป็นทางการ ณ แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งสยามดิสคัฟเวอรี่เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้นะครับภายในงานยังได้รับเกียรติจากเหล่าดาราเซเลบริตี้แถวหน้าของเมืองไทย อาทิพัฒมนเตชะนรงค์ณัฐพงษ์ภัทรธีรานนท์พิมพ์เลิศใบหยก และริตาจีรา ตบเท้าเข้าร่วมอัปเดตเทรนด์ความงามล่าสุดจาก Maybelline New York อย่างคึกคัก โดยมีมิสเตอร์อุเมศฟักเค กรรมการผู้จัดการบริษัทลอรีอัลประเทศไทยจำกัดกล่าวเปิดงาน และได้บิวตี้กูรูชื่อดังอย่างโมเมนภัสสรบุรณศิริมารับหน้าที่เป็นพิธีกรด้วยครับ
คอนเซปต์ของงานในวันนี้นะคะมีชื่อว่า The Change Over ปฏิบัติการท้าเปลี่ยนที่อยากจะเชิญชวนสาวไทยเปลี่ยนมาใช้แป้ง Maybelline Clear Smooth All in One สูตรใหม่ดีกว่าเดิมค่ะ ก็ด้วยแป้ง Maybelline Clear Smooth All in One สูตรใหม่ดีกว่าเดิมนะคะ ก็สามารถควบคุมความมันได้มากขึ้นถึง ห้า เท่า แล้วก็มี เอส พี เอฟ ที่มากขึ้นเป็น เอส พี เอฟ สามสิบสอง พี เอ บวกบวกบวก แล้วก็ยังสามารถใช้ทนติดทนนานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมงด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็พิเศษมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการของพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของครอบครัว Maybelline New York ซึ่งก็คือน้องญาญ่า อุรัสยานั่นเองนะคะสำหรับญาญ่านะคะทำไมถึงเลือกเป็นน้องญาญ่าเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ก็เลือกไม่ยากเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วน้องเขามีบุคลิกที่ตรงกับสาว Maybelline อย่างแท้จริง น้องเขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง มีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็เป็นเด็กที่ฉลาดนะคะ แล้วก็มีความ โมเดิร์นทันสมัยนะคะ แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นนี่แหละคือสาว Maybelline ที่แท้จริงค่ะ